โอ้โหอินเตอร์เฟนแอนดอยสุดล้ำในรถเบนซ e ์ E ค W 2 3 8ครับโอ้โหมันทัศสก,กีลื่นมากเลยครับลื่นไหลเลยครับสุดล้ำเลยครับซ้ายดูหนังควาแผนที่ครับ สวัสดีครับผมเทพนิลล่าครับสวัสดีครับคุณเทพครับวันนี้เราอยู่รุ่นไหนครับคุณเทพครับเบนซ์อีคูเป้นะครับ W238 ครับมาติดตั้งอะไรกันมาครับคุณเทพวันนี้คันนี้เนี่ยมาติดตั้งระบบอินเตอร์เฟสแอร์ดอยพร้อมแผงทัชสกรีนครับสำเร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับติดตั้งเอาบวจอเดิมของรถครับแบบทัชสกรีนบนหน้าจอได้เลยครับนี่ครับของเดิมมันไม่ทัชสกรีนนะคุณเทพใช่ครับนี่ทัชสกรีนได้เลยครับลื่นไหลเลยครับระบบเขาเรียกลำระบบใหม่ล่าสุดล้ำเลยนะ อินเตอร์เฟซแอนดรอยครับนี่ครับตามไปที่จอเดิมโรถครับเล่นอะไรบ้างครับตัวนี้ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเริ่มไปด้วยแอปยอดนิยมอย่าง Youtube เลยครับยูทูปก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆให้เลือกชมมากมายเลยครับเดี๋ยวเราลองไปชมสักอันหนึ่งครับโอ้โห YouTube ครับท่านผู้ชมครับภาพคมชัดสีสดใสครับ ดังเบาจังพวงมาลัยได้เลยครับ lower, คุณเทพอินเตอร์เฟซแอนดรอยตัวนี้สเปคเป็นยังไงบ้างครับตัวนี้เนี่ยสเปคแรม4ีลอก64ครับ CPU 8วคอร์นะครับเป็นแอนดรอยเวอร์ชัน10เลยครับโอ้โห oh ลื่นเร็วแรงครับมาพร้อมหนนะ้าทัชสีนิ2 8นิ้วครับจอใหญ่เต็มตาครับ เป็นปเ,นเพลงทั้งหมดนะครับเรพใช่ครับไม่มีการตัดต่อสายไ่ใดเลยครับสวยงามครับเพลิดเพลินทุกการเดินทางครับและยังมีอะไรครับฟังกชั่นอื่นครับยังมีฟังก์ชันอย่างยอดนิยมอย่าง g o o ก l e แ a p ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยพิเศษด้วยนะครับฟังงานด้วยเสียงได้ด้วยโอ้โหสุดเจ๋งเลยครับ ไปเมกาบันนาะใช้คำสั่งเสียงได้เลยนะกรูเทพใช่ครับท่องเทียวทัดวไทยยิ่งรอมขั้นดวกครับได้ยินมฟังก์ชัครับกรูเทพหน้าทางททตำลงตกเฉียงใต้ไปตามถนนหมายเลขส3ม4าเข้าสู่ซอยสีด่าน18ยังสามารถแบนสอหน้าต่างในจอเดียวได้ครับโอ้โหระบบ P.I.P. ครับไปน่อยครับกรูเทพ เจออีกเจอนะใช่ครับเปิดการแบ่งสองนัตทางด้วยจอเดียวครับพิกเจอร์พิกเจอร์ครับสุดล้ำเลยครับสายดูหนังความแผ่นพี่ครับในส่วนต้องมองหลังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับเวลาเขาเกียร์ถังปุ๊บภาพตัดออโต้ครับ เส้นเลี้ยวได้ตามพุ่งอะไรครับนี่ครับเปลืองเกียรกับมาหน้าเดิมครับเป็นยไงพี่เร็บเจ๋งไหมเจ๋งมากครับสุดบจริงจริงโอเคครับท่านที่สนใจงไงต้องสุดยอดแบบนี้ครับติดต่อเข้ามาที่พอลได้ตั้งหมายเลขด้านล่างนี้เลยครับวันนี้ต้องขอมานะครับที่รับชมครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ